ป้ายบอกทางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ด้วย มีต้นใหญ่มาก นี่นะคะ
โอ้ เขามีแบบเดินมาเหอะตรงนี้แล้วมองไม่เห็น
นี่ค่ะ ไม่เห็นเลย ใหญ่มากจริงๆ ขนาดนี้เลย ต้นใหญ่แล้วก็สูงมาก อยู่คู่กัน นี่นะคะ นี่คือโคนต้น อันนี้เขาเขียนว่า
นี่นะพระเจ้าห้าพระองค์คือตรงนี้ต้นนี้เลย ที่แตกต่างจากต้นเมื่อกี้เลย เออ เจ้าห้าพระองค์คือ ที่ห้องมันได้เลย
สวยงาม นี่ พระองค์ ธรรมชาติสุดๆ เสียงน้ำตกกันค่ะ นี่มีต้นไม้ใหญ่ด้วย นี่ นี่คือป่าป่าป่า กับน้ำตกจริงๆ ตามซอกตามมุม ไปทุกที่ ไหน ไหน นี่ค่ะ ไปกัน นี่จ้าโอ้เจอสะพานแล้ว นี่ เป็นน้ำตก สดชื่น ป่า แค่ฟังเสียงน้ำตก เป็นสะพาน ไป นี้ ไปทางนี้ค่ะ ปีนเขากันต่อดูสิอ่ะ นี่คือทางขึ้น ทางขึ้นนะคะอ่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่คือทางขึ้น ฮึบฮึบฮึบอืม อืม อ่ะนี่เลยค่ะ นี่คือทางขึ้นที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ โอ้โห สุดยอด สุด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 จริงๆ นี่ สดชื่นมากมาย นี่แหละธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติที่หลายคนใฝ่ฝัน ธรรมชาติที่หลายคนต้องการ ก็คือที่นี่ เออจ้ะ นี่เลยค่ะ อ่ะ ต่อ ปีนกันต่อ ฮึบ นี่เลย สวย โอ้โห ถึงแล้วถึงแล้ว เอา
เอาไหม ที่ไปเลยช่องกระปุกโดนนะอ๋อมันของแท้
นี่ สวยงาม นี่เลย อ่ะ น้ำตก อ่า นี่ มาถึงแล้วข้างบนสวยงาม สดชื่นมากเลย น้ำใสมาก เย็นชื่นใจ ในที่สุดเราก็มาถึงข้างบนแล้วนะคะ อืม อ่ะ ดูเลยค่ะบรรยากาศข้างบนนะคะ นี่ นี่เลยค่ะ นี่ บรรยากาศ ข้างบนรอบๆนี่ นะคะ นี่ เสียงตก นี่จะเป็นสะพานไม้ นี่ค่ะโขดหินไฟ เป็นน้ำตก อืม ข้างบน นี่นะคะ นี่ ข้างบน ตรงนี้ สะพานไม้ แต่มันโดนน้ำมันก็จะผุ ก็จะค่อยๆเดินขึ้น ปึ๊บ นี่ตก ฮึบฮึบ นี่นะคะ ข้างบน อ่ะ ค่ะอันนี้คือ เฟิร์น นี่ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ อ่าให้ดูบรรยากาศข้างบนนี่ สวยงาม มากมาย นี่ อ่านี่นะคะ นี่ น้ำตก ข้างบน
เขาบอกว่าเราไปไม่ได้
นะ นี่
ก็ไปได้
มีทางขึ้นไปอีก โอ้ แม่เจ้า ไปได้แค่นี้นะคะ ไปได้อีกค่ะ ไปค่ะไปต่อ นี่ยังไม่จบ ไปได้เรื่อยๆ อันนี้น่าจะเป็นเฟิร์นป่าไหม เนี่ยอันนี้เฟิร์นป่า นี่ค่ะ มีการโขดหิน ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะ เนาะ
โอ้ถ้าฝนตกนี่สนุกเลย
ไป ไป ข้างบน
เราไปดูแฟนก่อน
เออ ไปค่ะ นี่ทางขึ้น นี่ ยังมีต่ออีกค่ะ ไปต่อได้อีกนะคะ อึ๊บ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยทาง นี้ไม้ผุหมดแล้วโดนฝน นี่ค่ะ นี่คือ เรามาถึงแล้วโอ้ย นี่คือ น้ำตก ไตรตรึงชั้นที่สาม โอ้โห ดูดู ดูดูความสวยงาม ที่อุตส่าห์ขึ้นมาปีนขึ้นมา โอ้ ถึงแล้วสดชื่น อันนี้คือป่า นี่ นี่ก็มองลงไปข้างล่าง นี่แหละค่ะ ทางขึ้นมา อ่ะ นี่คือต้นไม้ ร่มเย็นมาก นี่ระหว่างที่เรายืนอยู่นี้น้ำ น้ำตกก็กระเด็นใส่หน้านะคะ เป็นละอองละออง โอ้เย็นชื่นใจมาก สดชื่นจริงๆเลย นี่คือน้ำตกไตรตรึงชั้นสามนะคะ ไปต่อไม่ได้แล้วสะพานพัง หินหล่นมาทับได้แค่นี้ โอ้เย็นชื่นใจมาก